ครับสวัสดีนะ ที่รักนักตกปลาทุกท่านนะครับผมวันนี้เราอยู่กันที่ บ่อลุงกำนันนะครับผมวันนี้เรามา เปลี่ยนสไตล์ดูบ้างนะครับผมจาก ที่เราไปตกปลากระพงกันนะครับตอนนี้เรามาเปลี่ยนเป็น ตกปลานิลบ้างนะครับผมเป็นบ่อปลานิลนะครับบ่อลุงกำนันนะครับผมลุงกำนันสุทนนะฮะ กด search คำในGoogle Map ก็เจอนะครับผมบ่อลุงกำนันสุทนนะฮะอยู่แถวจระเข้ใหญ่นะครับผมเดี๋ยวพาไปดู รอบๆบ่อแล้วกันว่าเป็นยังไงนะครับวันนี้ผม มาเป็นคนแรกเลยนะครับผมป้าเขา บอกให้มารีวิวให้หน่อยนะครับผมนะฮะโอเคครับผมเราไปดู รอบๆบ่อเลยว่าเป็นยังไงนะครับผมครับผมนี่คือทางเข้านะครับผมทางเข้า ตรงมาจากทางนู้นเลยนะครับตรงเข้ามาเลาะเข้ามาก็เป็นบ่อของลุงกำนันหมดเลยนะครับของป้าเขานะครับผม นะฮะยาวมาเลยนะครับ นี่นะฮะ นะครับอันนี้เป็นบ่อปลาเลี้ยงนะครับ ป้าเขาเลี้ยงปลาขายด้วยนะครับผมปลานิลแล้วก็ปลาดุกปลาอะไรอย่างนี้นะฮะก็คือบ่อของเขาจะเป็นปลานิลที่แบบ ไซส์เกรดใหญ่ๆหมดเลยนะครับไซส์ประมาณตัวโล2ตัวโลอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็บ่อที่เราจะมาตกกันก็คือบ่อนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะพาเขาไปดูกันนะครับผม ก็บ่อก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ สะอาดนะครับผมบ่อสะอาดนะครับ นี่นะฮะบ่อสะอาดมากเลยนะครับมีโต๊ะมีซุ้มให้นั่งเรียบร้อยเลยนะครับมีที่ให้วางเบ็ดเรียบร้อยนะครับผมนะฮะ นี่เนาะ นี่ฮะป้าเขากำลังให้อาหารอยู่เลยนะฮะไปดูกันเลยเนาะ นี่นะครับ
2 ตันนะเมื่อวานเนี่ยไม่ถึง
นี่บ่อปลาดุกนะครับ
เมื่อวานเนี่ยปลาดุกไอ้ปลานิลเนี่ยโลถึงโลครึ่งนะวานไซส์คัดทั้งนั้นเลยนะไซส์โบ้
เหรอ โอ้โหนี่นะครับปลาดุกนะครับบ่อปลาดุก
หวาน2 ตันนี่ปลาดุกก็ตกได้
นี่นะครับ มีปลาดุกข้างใน ไปเดี๋ยวพาไปข้างดูข้างใน
จับรางวัลนะบอกไปด้วย
ครับมีจับรางวัลด้วยปลาบอก นะครับ เดินเข้ามาก็ตรงนี้เป็น ออฟฟิศของป้านะครับ <laughs> เป็นร้านค้านะครับมีของให้เลือกมากมายเลยนะครับผม สายๆก็จะมีกับข้าวนะครับกับข้าวก็ เดี๋ยวป้าเขาทำกับข้าวมา มีพวกผัดพวกอะไรขายอยู่นะครับผม เดี๋ยวถามลุงก่อนลุงเบ็ดคันหนึ่งเท่าไหร่ครับ
100
เบ็ดคันละ100ปลากี่โลยังไง
ฟรีโล6
ฟรีโล6
เกินโล65
เกินไปก็โล65 ไปโอเคตามนั้นนะครับผม
5
<laughs> อันนี้ลุง
ไม่ได้ตักในอ่างนี่
ไม่ได้ก็ตักในอ่างนะลุงกำนันบอกนะครับผมนะฮะ
ปลาดูในเพจเมื่อวานลงมา2
นะครับผม
ตัน
นี่นะครับ
เปิดเพจดูเลย
อ๋อกำนัน เพจลุงชื่อเพจอะไรครับ
บ่อตกปลากำนันทุกคนเพจหลัก
บ่อตกปลากำนันสุทน
ไปเต้ให้แกพูด
ใน Facebook ใช่ไหม ใน Facebook ใช่ไหมป้าFacebook นะครับ
เฟซบุ๊ก บ่อตกปลากำนันสุทน
Facebook Fanpage บ่อกำนันสุทนนะครับผมนะฮะ
เพจหลัก
บ่อกำนันสุทนใน Facebook นะครับไปกดติดตามกันได้นะครับผมใครจะตกปลานิลไซส์โบโบเลย <laughs> ปลานิลไซส์ใหญ่นะครับอันนี้เป็นร้านค้านะเดี๋ยวเราเดิน เดี๋ยวจะพา เดินเข้าไปดูก่อนนะครับผมเป็นคลิปยาวๆไปเลยนะครับนี่ผมมาเป็นคนแรกนะครับพอดีป้าเขามาให้รีวิวก่อนนะครับอันนี้ โอ้ปลานิลอยู่ข้างในนี้มันไม่น่าจะมองเห็นแล้วเนาะ จะเป็นไซส์ประมาณนี้เลยนะครับผมไซส์ใหญ่ๆครับ นะฮะมันเข้าไปไม่ได้เนาะจริงๆจะถ่ายให้ดูว่าปลาที่เขาปล่อย วันนี้จะเป็นไซส์ไหนไซส์ไหนนะครับผมนะฮะ ป้าบอกใครตกไม่ได้มาตักเอาตรงบ่อได้เลยนะครับผมนี่นะฮะบ่อก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมสะอาดนะครับห้องน้ำก็ สะอาดสะอ้านนะครับผมป้าก็ทำเป็น
Wow!
ระเบียบนะครับระเบียบเรียบร้อย นี่นะครับสะอาดมากเลย ยาวไปถึงนู่นเลยนะครับผมสำหรับ ที่นั่งก็เป็นซุ้มอย่างนี้เลยนะครับผมมีทั้งสองฝั่งเลยฝั่งโน้นก็จะแบบทุรกันดารนิดนึงนะครับผมจะลำบากนิดนึงนะฮะส่วนฝั่งทางนี้ก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ นี่นะครับ อย่างที่เห็นเลย นี่นะครับมีที่วางเบ็ดเรียบร้อยเลยนะครับนี่ที่วางเบ็ด แข็งแรงนะครับเป็นบ่อ ทำสันบ่ออย่างดีเลยนะครับไม่มีขี้โคลนติดรองเท้าแน่นอนนะ บ่อของลุงนะครับ ประมาณนี้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวเรามาดูผลงานกันละกันนะครับวันนี้ว่า บ่อลุงกำนัน เราจะ ได้ปลา ไปอะไรยังไงเท่าไหร่ได้ปลาอะไรบ้างนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ช่องกันด้วยละกันนะครับนะพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับผม ครับผมเรามาดูอุปกรณ์กันวันนี้นะครับที่ตกบ่อปลานิลนะครับเราใช้เป็น รอกหมาป่านะครับผมเอ้ยไม่ใช่รอกหมาป่าคันหมาป่านะครับผมนะฮะคันหมาป่านะครับ นี่นะฮะตัวนี้เลยนะครับผม เวท10-30นะครับผมนะฮะ เป็นคัน ตีไกลนะครับผมเนี่ยฮะคันยาวเลยนะครับผมส่วนรอกวันนี้เราก็ใช้เป็นชิมาโน่นะครับผมชิมาโน่ FX นะครับผม เบอร์ 3,000นะครับเบอร์นี้นะครับตัวนี้นะฮะนี่นะครับ โอ้เบอร์
No.
4,000 โทษทีนะครับผม FX 4,000ชิมาโน่นะครับเป็นชิมาโน่ เขาเรียกว่าชิมาโน่ ฝาเหลืองนะครับผมนะฮะมันจะมีชิมาโน่รุ่นนี้จะมีฝาเหลืองแล้วก็ฝาแดงนะครับ ฝาแดงก็จะเป็นที่ใช้อยู่ประจำนะครับผมฝาแดงนะฮะตัวนี้เป็นฝาเหลืองนะครับผมอุปกรณ์ก็มีประมาณนี้อาหารเราก็ผสมหมักไว้ตั้งแต่คลิปที่ ให้ดูเมื่อวันก่อนไปแล้วนะครับแล้วก็มีไส้เดือนมาอีกนะฮะมาดูผลงาน ลงแล้วนะครับไม้แรกของเรานะจ๊ะ เราจะไม่เอาไปไกลๆนะเราจะเอาไปแค่กลางๆนี้ก็พอนะครับผมตรงนี้ก็พอนะครับ มาแล้วครับ นี่ครับ
โดนแล้ว เอาแล้ว
สายตึงมือเลยครับ
ได้ยินเสียงเบสแล้ว
นี่มันปลาอะไร <laughs> ตัวใหญ่น่าดูเลยนะแม่ โอ้ น่าจะยี่สกนะครับเนี่ย โอ้ถ้าเป็นช่วงสายๆถ้า มีคนตกเยอะๆนี่ ผมจะไป <laughs> ไขว่สายกันไปทั่วหมดเลยนะครับเนี่ย หนักอึบเลยนะครับเนี่ย น่าจะยี่สกนะครับเนี่ย
ปลาอะไรวะพี่
โอ้สวายโอ้ยป
สวยเลย
ลาจีนปลาจีน
ปลาจีนต้อนรับแต่เช้า
นี่นะครับ
ไม้แรกหรือว่ามานานยังครับพี่
ไม้แรกครับ
ไม้แรกต้อนรับต้อนรับต้อนรับ
ไม้แรก ปลาจีนนะครับตัวเบิ่มเลย ไม่ยอมซะด้วย นี่นะครับกินเต็มปากเลย
ช่วยไหมพี่ ช่วยไหมช่วยไหม ช่วยไหม พอขึ้นได้ไหมเนี่ย
ขึ้นได้ขึ้นได้
แต่ต้องนี่นะ นี่กดฮะผมกดให้ก็ได้นะ ผมเชื่อ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่อันนี้เอง
เดี๋ยว
เป็นไร
มันเกี่ยวสองที่เลย
เกี่ยวปากด้วย
ผมมี gripper ไหม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เอาพี่ ครีมนี่เนี่ยกดเอาเนี่ยอันเนี้ยหนีบปากมันเลยเนี่ย ยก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  โอเคโอเคโอเค
โอเคครับ
โอเครู้เรื่อง
นี่นะครับตัวแรก
รู้เรื่อง หัว เที่ยวขาผมอ่ะ โอ้
นี่นะฮะตัวแรกของเรา
หัวดิหัว โอ้ยโอ้ยมองไม่เห็นผมเลย
ปลาจีนนะครับ
โอ้ยโอ้ยแม่งดุ กดนะ พี่อัดคลิปวิดีโอครับ
ใช่ครับผม
ช่องที่ช่องอะไรผมติดตามให้
ช่องหมาดำครับผม
ส่วนใหญ่ที่ตกบ่อยมั้ย
เป็นส่วนมากจะเป็นกระพงนะครับผมที่ช่อง
อ๋อชอบตกเหยื่อปลอมเหมือนผมเลย
ถ้ากดติดตามได้ที่ช่องหมาดำนะครับผม วันนี้เปลี่ยนสไตล์มาเป็นตกปลา
เออ นี่
ปลานิลบ้างนะครับผมเป็นเบา
ได้
เดี๋ยวให้น้องไว้คีบให้ดูนี่ครับผม นี่สายแรกของเราวันนี้นะครับ โอเคครับผม <laughs> แต้มแรกเลยเราเหนื่อยแล้วนะ การสั่นไหลการสั่นไหล นี่นะครับ
แล้ว ปลา
โอ้ นี่นะครับ <laughs> แต้มสองแต้มสองนะครับผม
ปลาอะไรเอ่ย
มาแล้วครับ
ปลาแว้นปลาแว้น
น่าจะเกี่ยว
เดี๋ยว
ปลานิลนะครับผม นิลตัวแรกของเรา ปลานิลตัวแรกนะครับ
ไม่ช่วยนะผมไม่มี
นี่
โอ้ช่วยไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับโอเค
ว้าวได้เลย
มาแล้ว
ใหญ่กว่าผมนี่
เดี๋ยวหลบหน่อย ปลานิลนะครับตัวแรกมาแล้ว
สวยมาก
นี่นะครับปลานิล
โอ้ยโอ้ย
นี่นะครับ
ระวังหลุดนะมึง
ปลานิลตัวแรกของเรานะครับ นี่นะครับ มาแล้วหมันๆตัวแรก
ไม่เคย
มาแล้วครับ มาแล้วนะครับ ปลานิล นี่ครับ ปลานิลมาแล้วนะครับผม แต้ม ที่สองนะครับ ปลานิลแต้มที่สองเนาะ นี่นะครับไซส์ ประมาณ2ตัวโลประมาณนี้นะฮะ ไซส์2ตัวโล ตอนเช้าๆนี่คือ ปลามันจะไปอยู่ ท้ายๆบ่อเยอะเลยนะครับ เนาะ ไปฮะลุยกันต่อนะครับ นี่แหละฮะปลาอยู่กลางๆบ่อเลยนะครับ นี่ลงตรงฝูงหมดเลย <laughs> แตกฮือเลยนะครับ แตกฮือเลย
เลือกเอาอันนี้ไปแล้วก็ตังก็ไม่จ่าย 800เป็นงานสระบุรี ไปแล้วแม่ของผมไปแล้ว
ไซส์เล็กใช่ มีเพื่อนเอาไหมลูกนี่ เห็นไหมยิ้มยัง โอ้นี่กินไม่หมดเลยเอา กินไม่หมด ครับผมวันนี้ก็ ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายๆนะครับบ่ายครึ่งแล้วนะฮะคนก็เริ่มเยอะแล้วนะครับผม ต้นคลิปนะครับผมยังไม่มีใครมาเลยนะฮะตอนนี้ก็เกือบเต็มบ่อแล้วนะครับผมนะฮะ นะครับผมก็น่าจะได้กันทุกคนนะครับผมนะฮะ นะครับน่าจะได้กันทุกคนนี่ฝนมาแล้วผมต้องกลับก่อน <laughs> เดี๋ยวเปียกนะครับผมจะไม่สบายเอานะฮะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่น้องคนข้างๆนี่ก็ได้เยอะนะครับผมนะฮะ มาเดี๋ยวเรามาดูผลประกอบการกันนะครับวันนี้ ว่าเราได้กันประมาณเท่าไหร่นะครับ นี่นะฮะ นะครับผมวันนี้ นี่เลยนะครับ วันนี้เราคัดแบบเป็น ปลาไซส์ใหญ่หมดเลยเนาะนะครับผมนี่ ไซส์โลไซส์เกือบโลนะครับผมนะฮะ ก็ได้อยู่ประมาณ6 7 8 ตัว 9 10 ตัวนะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวก็ยังไง คนที่เข้ามารับชมฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะฮะเข้ามาสอบถามหลังไมค์ได้นะครับว่าบ่อกำนันอะไรอยู่ตรงไหนนะครับผม เรามาดูผลประกอบการกันนะครับ
ได้
ว่าเราได้เท่าไหร่นะจ๊ะโอเค
เนี่ย อันนี้กี่คันเนี่ย เหลือ5 ครึ่ง6 โลเหลือ5 ครึ่ง
หนึ่งขั้น
357เพิ่ม 257
สาม โอเคครับผม นี่นะครับเราได้อยู่ประมาณ6 โลนะบ้านเนาะ
5 ครึ่งถ้าหักออกอ่ะ
อ๋อ 5 ครึ่งอ๋อก็ห่างออกไป1 กิโลว่าเบ็ดเรา1 คันนะจ๊ะ
จ้ะ
โอเคครับยังไงก็
เหลือ 257
คลิปนี้ฝากกดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะฮะที่บ่อลุงกำนันเนาะนะครับผม ยังไงก็
บอกให้ดูปลาหน่อย
ค อยกดติดตามEP ใหม่แล้วกันว่าเราจะไปบ่อไหนกันนะจ๊ะ สำหรับ EP นี้ขอบคุณมากครับผม